คาถาบูชาพระสุนทรีวาณี
สวดเพื่อเพิ่มสติปัญญาและขจัดปัดเป่าภยันอันตรายทั้งปวง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มุนินทวัฒนัมพุชะ คัพภสัมภวะ สุนทรีปานีนังสรณังวานีไมหัง ปินยตังมะนัง ข้าพระพุทธเจ้า ขออาราธนานางฟ้า คือพระไตรปิฎกผู้มีรูปอันงาม เกิดแต่ท้องประทุมชาติ คือพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นใหญ่กว่านักปราชญ์ทั้งหลาย มะนัง ขอจงมาสู่มโนของข้าพเจ้า ข้าพ